สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนโปรแกรม RSS Reader นะครับ ซึ่งโปรแกรม RSS Reader นี่เป็นโปรแกรมที่ไว้ใช้อ่านข่าวต่างๆตามหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งเราสามารถติดตามข่าวสารต่างๆในประเทศไทยได้โดยที่เรา เพียงแค่เปิดโปรแกรมมาเท่านั้นเองครับ ก็จะมีข่าวใหม่อัปเดตขึ้นมาตลอดเวลา โดยขั้นแรกให้ดาวน์โหลดโปรแกรมมาก่อนนะครับ ชื่อว่าโปรแกรม Snuffer ดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์นี้นะ ลิงก์นี้เลยนะครับ เมื่อดาวน์โหลดโปรแกรมมาเรียบร้อยแล้วก็ให้เราทำการติดตั้งโปรแกรมจนเสร็จเรียบร้อย เมื่อทำการติดตั้งโปรแกรมจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้ทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ นี่ก็คือหน้าตาหลักของโปรแกรม Snuffer นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ไว้ใช้สำหรับ อ่านข่าวสารต่างๆนะครับ ซึ่งข่าวสารที่เราจะเอามาอ่านนี่ก็คือ ข่าวสารจาก RSS Feed นะครับ ตามเว็บไซต์ที่ให้บริการข่าวต่างๆนั่นเอง โดยขั้นแรกเลยให้เรากดที่ปุ่มเครื่องหมายบวกนะครับ และก็กดที่เมนู Feed ต่อมาให้เราใส่ ที่อยู่ของ RSS Feed นะครับ ที่เราต้องการจะอ่านข่าวสารของเขานั่นเอง ของผมก็คือ rssthai.com นะครับ แล้วก็กดที่ปุ่ม Next ต่อมาคือเขาถามว่าเราต้องการอ่านข่าวสาร จำนวนกี่ข้อความนะครับ ส่วนตัวผมก็กำหนดเป็น 20 คอลัมน์นะครับ หรือ 20 หัวข้อข่าวนั่นเอง และก็กดที่ปุ่ม Next ครับ ต่อมาก็ให้เราเลือกโฟลเดอร์ที่เราจะทำการ ติดตั้งข่าวสารลงไปนะครับ ตรงนี้ก็ให้เรากดที่ปุ่ม Finish ได้เลยครับ ก็จะเห็นว่ามีข่าวสารต่างๆขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับ ซึ่งข่าวสารพวกนี้ก็จะอัปเดตตลอดเวลาครับ อัปเดตขึ้นมาทุกวันครับ เพราะว่าข่าวสารพวกนี้เป็น RSS Feed นั่นเองครับ ส่วนที่อยู่ URL ของ RSS feed ต่างๆนะครับ ผมก็ได้ทำการรวบรวมไว้ที่นี่แล้วนะครับ ซึ่งก็จะมีข่าวล่าสุด ข่าวบันเทิง เศรษฐกิจ หุ้นการเมืองต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ก็ให้หลายๆคนเข้ามาเลือกหากันดูได้เลยครับ หรือถ้าใครอยากจะดาวน์โหลดไฟล์ text นะครับของรวม RSS feed ตัวนี้นะครับ ก็ให้เข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์นี้นะ เข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์นี้เลยครับ ก็จะมีไฟล์ text รวม RSS feed ทั้งหมดของ ข่าวสารของประเทศไทยนะครับ ให้เอาไปใช้กันได้เลยครับ ซึ่งโปรแกรม Snuffer นี่ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่มีประโยชน์มากเลยครับ เพราะว่าเราสามารถ อ่านข่าวสารต่างๆ อัปเดต ทันโลกทันสมัยได้ทุกเวลาเลยครับ โดยเพียงแค่เปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วก็อยู่ที่หน้าจอคอมเท่านั้นเองครับ ก็ขอให้หลายๆคนทดลองใช้โปรแกรมนี้กันดูนะครับ ก็ขอให้ทดลองใช้งานกันดูครับ